Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
Mission Vision Value หัวใจหลักที่ใช้กำหนดทิศทางขององค์กร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภาผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ เราก็จะมาต่อกันจาก episode ที่แล้วนะครับ ที่คุยกันถึง Alibaba Strategy นะครับ หรือกลยุทธ์ของ Alibaba ที่นำด้วย 3 keyword สำคัญนะครับ Mission Vision และ Value นะครับ ทีนี้ไปดูกันนะครับ จะมาเจาะลึกตัว Mission กันก่อนนะครับ Mission หรือภารกิจนะครับ Big question หรือคำถามที่สำคัญในการตั้งภารกิจขององค์กรของคุณก็คือ Why do we exist นะครับทำไมถึงต้องมีองค์กรของเราบนโลกใบนี้ด้วยนะครับทำไมโลกใบนี้ถึงต้องการเราทำไมต้องมีบริษัทเราอยู่นะครับ โอเค ในการตั้งอันนี้คำถามที่สำคัญก็คือwhy นะครับ Mission ที่ดีเนี่ยนะครับ มันจะสามารถ motivate คนในองค์กรนะครับ ให้ลุกขึ้นมาที่จะนำพาร่วมแรงร่วมใจกันที่จะไปในทิศทางเดียวกันได้นะครับ Good Mission Statement นะครับ มีลักษณะดังนี้ครับ อันที่หนึ่งครับ explain why your organization exists and core purpose of your organization นะครับ ก็คือตอบว่า why นะครับ แล้วบอกถึง core purpose หรือว่าเป้าประสงค์นะครับ เป้าประสงค์ขององค์กรของคุณทำไมถึงต้องมีองค์กรของคุณนะครับ ต้องถาม why ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกไปเรื่อยๆ จนไปถึงสุดถึงแก่นเลยนะครับ ว่าทำไมถึงต้องมีองค์กรของคุณขึ้นมานะครับ ต่อมาครับ clear and easy to remember คือมันต้องชัดเจนมากๆเลย คือพูดเสร็จปุ๊บ ออกมาเสร็จปุ๊บ คนต้อง get เข้าใจแล้วก็จำง่ายนะครับทำไมต้องจำง่ายครับ เพราะว่ายิ่งการที่มันทำจำง่ายเนี่ยนะครับ มันทำให้คนในองค์กรของคุณเนี่ยสามารถนึกออกได้ง่ายนะครับ ไม่ใช่โอ้โห เป็นประโยคสักเรียงหน้าหนึ่งกระดาษ A4 ใครจะไปจำได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำได้นี่แหละ คือสิ่งที่จะเอาไปใช้ได้นะครับ ต่อมาครับ inspire customer and employee alike นะครับ คือมันจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ไม่ใช่แค่ให้กับทีมงานของคุณ แต่มันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกค้าของคุณด้วยนะครับ ลูกค้าของคุณจะรู้สึกร่วมได้นะครับ ว่าองค์กรของคุณเนี่ยนะครับ มีภารกิจเหล่านี้นะครับ Exciting providing inner motivation นะครับ มันต้องสร้างแรงกระเพื่อมฟังแค่ฟังเสร็จปุ๊บมันก็ตื่นเต้น ที่อยากจะตื่นเช้าแล้วลุกขึ้นมาทำภารกิจสิ่งนี้ให้ได้เลยนะครับ altruistic นะครับเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่มองถึงตัวเรานะครับ แต่เป็นการสิ่งที่เป็นภารกิจเพื่อผู้อื่นครับ doing something for someone else ไม่ใช่ตัวเรานะครับ เป็นภารกิจเพื่อผู้อื่นนะครับ long term perseverance นะครับ มันจะเป็นมุมมองระยะยาว You and your team truly believe in it นะครับ ก็คือทั้งคุณและทีมของคุณต้องเชื่อมัน อย่างจริงแท้แน่นอนเลยว่า เฮ้ย นี่แหละคือภารกิจที่เราจะไปร่วมกัน นะครับ ซึ่งอาลีบาบาบอกว่า mission statement ที่ดีเนี่ยนะครับ มันจะทำให้องค์กรของคุณเนี่ย shine คือเปล่งประกายออกมาเลยทีเดียวนะครับ ภารกิจของอาลีบาบาที่แจ็คหม่ามีการตั้งตั้งแต่ปีแรก ๆ ที่ทำธุรกิจเลยเนาะนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ประโยคเดียว to make it easy to do business anywhere นะครับ คือภารกิจของอาลีบาบาคือช่วยให้ ทำธุรกิจได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม นะครับ เป็นภารกิจที่ทรงพลังนะครับ แล้วก็เรียบง่ายนะครับ แต่ประกอบไปด้วยสิ่งที่ไม่ใช่ช่วยเหลือตัวเอง altruistic ก็คือช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยธุรกิจนะครับ ให้ทำธุรกิจได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ ซึ่งในคอร์สนี้เนี่ยนะครับก็มีการยกตัวอย่างนะครับถึงบริษัทที่มี mission ที่ดีในหลากหลายบริษัทที่เป็นบริษัท top ๆของโลกเนาะนะครับ เช่น Tesla นะครับ to accelerate the world transition to sustainable energy นะครับ คือช่วยกระตุ้นให้โลกของเราเนี่ย transition หรือเปลี่ยนผ่านไปสู่การใช้พลังงานที่มัน sustainable นะครับ หรือแม้กระทั่ง Nike นะครับ bring inspiration and innovation to every athlete in the world นะครับ คือสร้างแรงบันดาลใจและนวัตกรรมเนี่ยให้กับนักกีฬาทั่วโลกนะครับ หรืออย่างดิสนีย์นะครับ to create happiness for people of all age everywhere นะครับ เป็นไงครับ ดูทรงพลังไหมนะครับ ก็คือสร้างความสุขให้กับผู้คน ไม่ว่าจะอายุ เท่าใดก็ตาม ที่ไหนก็ตามนะครับ อันนี้คือภารกิจของดิสนีย์นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับชัดเจนเนาะนะครับ ภารกิจที่ดีเนี่ยนะครับ มันจะสั้นง่ายๆ มีพลังนะครับ พูดออกมาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย มันสามารถ ทำให้ ทีมงานทุกคนในองค์กรเห็นทิศทางได้อย่างชัดเจนว่าองค์กรของเรามีขึ้นมาเพื่ออะไร ต้องการเซิร์ฟใครนะครับ โอเค ทีนี้ไปดูคำที่ 2 กันนะครับคำที่ 2 คือ vision ครับ vision นะครับ what will the future look like นะครับ อนาคตมันจะเป็นยังไงล่ะนะครับ คือคุณต้องบอกได้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง หน้าที่ของผู้นำต้องเห็นอนาคต และบอกให้มันจับต้องได้ว่าภายใน 5 ปี ภายใน 10 ปีนะครับ ด้วยภารกิจที่เราจะทำไปนี้ มันจะทำให้องค์กรเราไปบรรลุอะไรนะครับ How do you embody the result you want to achieve through your mission นะครับ คือมันต้องทำออกมาให้มันจับต้องได้ผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงหรอ ถ้าเราทำให้องค์กรอย่างอาลีบาบาเนี่ยนะครับ ถ้าเราช่วยให้ business anywhere เนี่ยสามารถ doing business easy anywhere ได้เนี่ยนะครับ อีก 5 ปี 10 ปีอาลีบาบาจะไปบรรลุอะไรหรอ แจ็คหม่าต้องบอกออกมาให้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ทีมงานในอาลีบาบาทุกคนต้อง get ว่าอีก 5 ปี 10 ปีอาลีบาบาจะบรรลุอะไร นั่นคือหน้าที่ของคุณเช่นกันนะครับ ในฐานะผู้นำขององค์กรคุณต้องสื่อสารได้ ให้กับพนักงานทุกๆ คนของคุณเห็นภาพได้นะครับ โอเค ลักษณะของ Vision Statement ที่ดีต้องประกอบไปด้วยลักษณะเหล่านี้ครับ อันที่ 1 ครับ align with your organization mission ก็แน่นอนนะครับ คือมันต้องสอดคล้องไปด้วยกันนะครับ อันที่ 2 long term goal ต้องเป็นภาพระยะไกลนะครับ Describe what kind of company we are aiming to build นะครับ long term ครับ มองไป 5 ปี 10 ปี ต้องกำหนด clear timeline timeline ที่ชัดเจนเลยนะครับ 5 ปีถึง 10 ปีนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ เรามองไปในอนาคตเลยนะครับ measurable นะครับ ต้องวัดผลได้ ต้องวัดได้ ต้องมีตัวอะไรที่มันวัดนะครับ clear number that measure the success นะครับ altruistic ก็คือเช่นเดียวกันกับ mission นะครับ เป็นอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเรานะครับ วิสัยทัศน์ vision statement ที่ดีไม่ใช่บอกว่า องค์กรเราจะเป็นองค์กรที่มีกำไรเท่านี้หมื่นล้านบาท ภายในอีก 5 ปีนะครับ vision statement ในมุมมองของ Alibaba ที่ดีไม่ใช่มองที่ตัวเรานะครับ เพราะว่ามันจะแคบเกินไปนะครับ แล้วมันจะไม่กระตุ้นให้ทีมงานรู้สึกที่อยากจะขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ vision statement ที่จะกระตุ้นให้ทีมงานร่วมแรงร่วมใจกันเป็นการที่มองไปที่ผู้อื่นครับ ไม่ใช่ตัวเองนะครับโอเค ไปลองดู vision statement ของ Alibaba นะครับ Alibaba มีการ set vision ในปี 2016 แบบนี้ครับ We do not pursue size or power นะครับ ตอนนั้นเนี่ยที่ Alibaba set vision statement ใหม่ในปี 2016 เนี่ย ตอนนั้น Alibaba ก็เป็นองค์กรที่เติบใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเซตว่า vision ของเราคือเราไม่ได้มองว่าเราต้องการเป็นองค์กรที่ใหญ่หรือต้องมีอำนาจนะbut we aspire to be a good company เราต้องการเป็นบริษัทที่ดี that will last for 102 year นะครับ เราต้องการเป็นบริษัทที่ดีที่มีอายุ ยาวนานถึง 102 ปีนะครับ แล้วก็มีการกำหนดว่าภายในปี 2036 นะครับ we aim to serve 2 billion consumer นะครับ ก็คือเราต้องการที่จะ ให้บริการเราต้องการเซิร์ฟนะครับ หรือต้องการนำเสนอบริการที่จะ ให้กับผู้บริโภคเนี่ยนะครับ 2,000 ล้านคน นะครับ create 100 million job นะครับ สร้างงานมากกว่า 100 ล้านตำแหน่งนะครับ แล้วก็ช่วย ธุรกิจ SME 10 ล้านธุรกิจให้สร้างผลกำไรได้ นะครับ อันนี้คือเป็น Vision Statement ของ Alibaba นะครับ จะเห็นว่ามีการกำหนด วันที่นะครับ วันที่หรือปีอย่างชัดเจนนะครับ มีตัววัดอย่างชัดเจนนะครับ ว่า Alibaba ต้องการไปบรรลุอะไรภายในเมื่อไหร่ นะครับ อันนี้คือเป็น Vision เป็น Vision Statement ที่ดี ในมุมมองของ Alibaba ที่ใช้ในการ ทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมาจนทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวติดตามกันใน episode ต่อไปผมจะมาลงลึกถึง value อะไรคือ core value ของ Alibaba นะครับที่สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง ที่ขับเคลื่อนองค์กร Alibaba ให้ประสบความสำเร็จในทุกวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกัน สวัสดีครับ
StartWithWai Podcast.